คุณเชื่อเรื่อง อนาคตที่ถูกกำหนดไว้แล้วหรือไม่ นกเหล็กชนตึกระฟ้า คลื่นยักษ์กลืนกินชายฝั่ง หรือโรคร้ายที่หยุดโลกทั้งใบ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกคุณว่า เหตุการณ์เหล่านี้มีหญิงชราตาบอดคนหนึ่ง มองเห็นมันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง นานนับ10 ปี ยินดีต้อนรับสู่เดอะเล่า วันนี้เราจะพาคุณเปิดบันทึกแห่งหายนะ กับคำทำนายที่แม่นยำจนน่าขนลุกของสตรีผู้ได้รับฉายาว่า นอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน บาบาวานกา และสิ่งที่เธอมองเห็นในปี 2025 เป็นต้นไป อาจทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ ก่อนจะไปถึงอนาคตที่น่ากลัว เราต้องรู้ก่อนว่าเธอคือใคร บาบาวานกา หญิงชาวบัลแกเรียที่สูญเสียการมองเห็นตั้งแต่อายุ 12 จากพายุทอร์เนโดปริศนา แลกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า นิมิตสวรรค์ เธอทิ้งคำทำนายไว้มากมายจนถึงปีคศ 5079 หลายคนอาจมองเป็นเรื่องงมงาย แต่สถิติระบุว่าคำทำนายของเธอมีความแม่นยำถึง 85%ทั้งการล่มสลายของโซเวียต อุบัติเหตุเชอร์โนบิล หรือแม้แต่ความตายของเจ้าหญิงไดอาน่า และตอนนี้นาฬิกาแห่งคำทำนายกำลังเดินเข้าสู่ยุคปัจจุบันของเราแล้ว จับตาดูให้ดี เพราะช่วงเวลาที่เรากำลังหายใจอยู่นี้ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ตามบันทึก ปี 2025 และ 2026 ถูกระบุว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ เธอมองเห็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ในยุโรป สงครามที่จะทำลายล้างประชากรไปจำนวนมาก ผสมโรงกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ผิดเพี้ยน ภูเขาไฟที่หลับไหลจะตื่นขึ้น แผ่นดินไหวในที่ที่ไม่เคยเกิด และที่น่าตื่นเต้นปนสยองขวัญที่สุดคือคำทำนายที่ว่า มนุษย์จะได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเป็นครั้งแรกในช่วงเวลานี้คำถามคือ พวกเขามาดีหรือมาร้าย ถ้าคุณคิดว่านั่นน่ากลัวแล้ว ลองมองไกลออกไปอีกนิด ปี 2028 มนุษย์จะดิ้นรนหาพลังงานใหม่ ถึงขั้นต้องส่งยานไปดาวศุกร์ดาวเคราะห์นรกที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ ปี 2033 น้ำแข็งขั้วโลกจะละลายหมดสิ้น ระดับน้ำเลจะกลืนกินเมืองใหญ่ทั่วโลกที่คุณรู้จัก และข้ามไปไกลถึงปี 3005 สงครามระดับจักรวาลจะเกิดขึ้นระหว่างโลกกับอาณานิคมบนดาวอังคาร ใช่ครับ มนุษย์จะรบกันเองข้ามดวงดาว จนกระทั่งปี 5079 คือปีที่เธอบอกว่าทุกอย่างจะจบลง จักรวาลจะถึงกาลอวสาน คำทำนายอาจเป็นเพียงคำเตือน ไม่ใช่คำตัดสิน อนาคตจะเป็นไปตามที่บาบาวานก้าเห็นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเราในวันนี้ แต่ถ้าสิ่งที่เธอเห็นเป็นจริง คุณเตรียมตัวรับมือกับมันแล้วหรือยัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ เจาะลึกและตื่นเต้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเดอะเล่าเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องเล่าที่โลกต้องจารึก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ